เอารัดเอาเปรียบผู้หญิง อันนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ
คำสอนของพระพุทธเจ้า อปิจตาให้มีผัวเดียวเมียเดียว พึ่งเป็นพึ่งตายอาศัยซึ่งกันและกันฝากเป็นฝากตายซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนี่เป็นบ่อแห่งความสุขของครอบครัวแต่ละครอบครัวที่มีศาสนารับ นับถือพุทธศาสนาปฏิบัติตามศาสนาผู้หญิงก็จะนอนตาหลับบ้าง เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้ชายตามันมีสักกี่ตามันมองหาตั้งแต่ผู้หญิงเอามาเป็นเมียเป็นเมียทั้งหมดมันลุกลามอันนี้มีในศาสนาใดศาสนานั่นก็สอนผิดเข้าใจหรือ ถ้าสอนให้ถูกต้องก็ต้องเห็นใจเขาใจเรา ผู้หญิงก็มีหัวใจผู้ชายก็มีหัวใจ เมื่อต่างคนต่างยอมรับกันเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเดียวกัน ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันพึ่งเป็นพึ่งตายไปใกล้ไปไกลไปที่ไหนนั่นคือของเขาของเขาทั่วโลกเป็นของเขานี่คือของเราเมียเรา เรายินดีเฉพาะนี่เท่านั้น นี่เป็นสร้างความสุขให้แก่กันและกันสมกันว่ารักกันเมื่อพึ่งเป็นพึ่งตายซึ่งกันและกันเป็นไง นี่พุทธศาสนาสอนท่านสอนว่าอย่างนี้ เราพวกเราว่าไงเชื่อพิจารณาไงในข้อนี้มันปีนเกลียวกับศาสนาในข้อนี้ หรือไม่
ไม่ปีนนะครับ
ไม่ปีนเหรอ
ไม่ปีนฮะเพราะเหตุผลคนละอย่างกันครับ
แล้วมี ฮะ
มีเหตุผลอย่างอื่นอีกครับ
สอนว่าไงเหตุผลว่าไงว่ามาเราจะฟังเหตุผลที่แบบมีเมียมากๆนะ มันเป็นยังไง เอาสอนเอาว่ามา เอาว่ามาที่เราอยากจะตามฟังอันนี้ให้ดีวันนี้นะ มันเป็นยังไงผู้ชายมันเก่งมันเป็น เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมมาจากไหนมันเห็นผู้หญิงเป็นหมาไปหรือมันยังเอาผู้หญิงมาเป็นเมียตั้งกี่คนก็ได้มันคนเดียวนี่มันวิเศษวิโสมาจากไหนถ้าพูดถึงเรื่องคอยก็คอยเดียว ผู้หญิงก็มีหีเดียว เท่านั้นมันไม่ได้มากกว่านั้นนี่นะมันเก่งกว่าเขามาจากไหนเก่งกว่าด้วยความโลภของมันนี่ไม่เพียงพอไม่พอเพียงอันนี้
ถ้าเป็นด้วยความโลภก็ไม่ถูกต้อง
เข้าใจ เหรอ
ถ้าเป็นเพราะความโลภไม่ถูกต้อง
ระวังนะ เอาว่ากันไปไล่หาเหตุผลหาอาถรรพ์ต้องหาอย่างนี้สิ หาความสัตย์ความจริงความสม่ำเสมอต่อกันจึงถูก เนี่ยเข้าใจหรือที่พูดเนี่ย
เข้าใจ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทั้งหญิงทั้งชายผัวเมีย ครอบครัวใดก็ตามเย็นตามๆกันหมด เวลานี้ผู้ชายเราผิดอันนี้ละ
ครับ
ผิดตรงนี้ละแบบรัดเอาเปรียบผู้หญิงเกินไปเข้าใจเหรอ
เข้าใจครับ
เรามีกี่เมียล่ะถึงตอบว่าเข้าใจเลย
หลายคนเหมือนกันครับ
นั่นเนี่ยเอารัดเอาเปรียบผู้หญิงเราจะมาเอา
เขาหาให้ผม
เพียงเอาพอยังไงเอาพอเพียงไงมันไม่พอเพียงอย่างนี้เข้าใจไหมเอารัดเอาเปรียบเขาอ่ะ
ผมพอเพียงครับ
เอาเขาจะเป็นผู้หญิงตรงนี้ลุมตีคนนี้ให้แหลกหมด
แต่เขา
คนนี้เอารัดเอาเปรียบผู้หญิงมากเอาฟาดให้แหลก
ผม เขาให้ผมไปช่วยเขา
นะ ไหนว่าไง
เขาบอกว่า เขาให้ผมไปช่วยเขา